ทีมพ่อลูกอ่อน
ส่วนสูงร้อยห้าสิบ
เออทีมพ่อลูกอ่อน
ทีมอะไร
ทีมอะไรอะ เออยังเตอร์ก็ได้พี่
ยังเติร์ก
วันนี้ครับเกมก็จะเป็น challenge ยิงจุดโทษ เดี๋ยวจะมีถ้ามีลูกยิงให้เลือกสิบลูก
เดี๋ยวเนี่ย
อ่า สบายละ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่กับช่วง My True Dream Team กับผมภูวดล พลสงครามครับ
ระบบอะไรนะเมื่อกี้
สี่สามสาม ครับ
สี่สามสามโอเค
เป็นกองหน้าสไตล์ที่เข้าฮอตครับ ในกรอบนี้ก็ต้องยกให้เขาครับ เป็นจอมถล่มประตูครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่กับช่วง My True Dream Team กับผมภูวดล พลสงครามครับ
ครับ ระบบการเล่น
เป็น สี่สามสาม ครับ
สี่สามสาม
ผู้รักษาประตูผมให้ มานูเอล นอยเออร์ครับ เป็นคนที่ปฏิกิริปฏิกิริยาที่รวดเร็วมากครับ แล้วก็มีการใช้ลูกเท้าที่ดีครับ ส่วนแบ็คขวาผมให้ตอนนี้เลยครับ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับ เกมรุก มีประสิทธิภาพมาก เกมรับก็มีประสิทธิภาพอย่างนั้น สามารถขึ้นไปทำประตูได้บ่อยๆครับ มีลูกที่เด็ดก็ลูกคอสครับ แล้วก็มียิงฟรีคิกที่ดีครับ
อ่าฮะ
ส่วนเซนเตอร์ผมให้ ฟานไดค์กับรามอสครับ ฟานไดค์กับรามอสก็แตกต่างกันไปนะครับ ฟานไดค์อาจจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่ารามอส รามอสอาจจะสามารถเล่นเกม บิวอัพได้ครับ ใช้พาบอลไปเล่นกับ ไปสู่แดนกลางได้ครับ เป็นบิวอัพ ส่วนฟานไดค์ก็มีลูกชน ลูก tackle ที่ดีครับ ส่วนแบ็กซ้ายตอนนี้นะครับผมให้ เธอชื่นชอบก็ให้จอร์ดี้อัลบาครับ เป็นแบ็กที่เล่นได้ทั้งลูกทั้งรับ สามารถขึ้นไปทำประตูได้อยู่บ่อยครั้งนะครับ
ระบบอะไรนะเมื่อกี้
สี่สามสามครับ
สี่สามสามโอเค
ส่วนกลางตัวรับผมให้คาซิมิโร่ครับ ของเรอัลมาดริดครับ
โอเค
อืม เป็น
เพราะว่า
กองกลางจอมตัดแล้วก็ดุครับ ตัดเกมได้ดีครับ สามารถ มีลูก แทงทะลุช่องอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ส่วนกลางรุกผมให้ ชาวี่คู่กับอิเนียสต้าครับ
ชาบี้อิเนต้าอ่ะฮะ
ครับ
ชาบี้
โอ้ชาวี่นี้ ถ้ามีชาวี่ต้องมีอิเนียสต้าครับ เพราะเป็นกองกลางที่ เหมือนว่าบอกได้เลยครับว่ารู้ใจกันมากครับ อาจจะเป็นบอลวันทูทะลุช่อง บอลตะกีตะก้าก็อยู่ที่เขาครับ
อ่ะฮะ สามตัวหมด
ผมให้ข้างบน ฝั่งขวาเป็น เมสซี่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่า ถ้าเกมลูกนี้คือขาดเขาไม่ได้ครับสำหรับเมสซี่ มีการจบสกอร์ที่ดีครับ ความคล่องแคล่ว การร่วมเล่นครับ บอลทะลุช่อง บอลหลังลาย มีหมดครบทุกอย่างครับ ส่วนฝั่งซ้ายผมให้ตอนนี้เลยครับ ที่กำลังฟอร์มฮอต ฟอร์มดีที่สุดครับ เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้ก็คือเป็น ดาวรุ่งที่ทุกคนก็รู้ดีครับ มีการจบสกอร์ที่ดี มีความคล่องแคล่ว รวดเร็วครับ ไปกับบอลได้ดี สปีดต้นก็สุดยอดครับ ส่วนกองหน้าผมให้
หน้าบัง
เลวานครับ ของบาเยิร์นครับ เลวานนี้ก็เป็นกองหน้าที่ บอกได้เลยครับ ตอนนี้น่าจะเป็นที่หนึ่ง ของของโลกได้ครับ เพราะว่ามีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดครับ ลูกโหม่ง ลูกยิง ลูกเท้าได้หมดครับ ซ้ายขวา ลูกหัวอะไรได้หมดครับ เป็นกองหน้าสไตล์ที่เข้าฮอตครับ ในกรอบนี้ก็ต้องยกให้เขาครับ เป็นจอมถล่มประตูครับ ส่วนนี้คือ My Two Dream Team ของผมครับ คนต่อไปจะเป็นใครโปรดติดตามครับ
ทีมพ่อลูกอ่อน
ส่วนสูงร้อยห้าสิบ
เออทีมพ่อลูกอ่อน เพราะลูกไอ้ฟิลก็เหมือนลูกไอ้ยุอ่ะ
ไอ้พวกทีม
หน้าเหมือนอายุเลย
ไอ้พวก ไอ้พวกทีมแอลแดง
พวกนี้หน้าเหมือนกันเออเออทีมพ่อลูกอ่อนก็ได้เนี่ย
ทีมอะไรอะ เอายังเตอร์ก็ได้พี่
ยังเติร์ก วันนี้ครับเกมก็จะเป็น challenge ยิงจุดโทษ เดี๋ยวจะมีท่ามีลูกยิงให้เลือกสิบลูก ก็เดี๋ยวเลือกกันเลยทีละคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ขอนเป็นโกคนเดียว ขอนจะไม่รู้ท่าที่เราจะยิงท่านั้น ก็ใครยิงเข้าก็ได้หนึ่งคะแนน
แล้วถ้าท่าไม่เหมือน
ถ้าไม่เหมือน
ท่าท่าต้องเหมือนด้วยท่าต้องเหมือนด้วย
ถ้าเหมือนแต่บอลไปไม่เหมือนได้ปะ
ได้ไม่บอลไม่ต้องเหมือน ใครแพ้จะให้เป็นแบบยืนเรียงแถวตรงประตูหันหลังแล้วก็
อ๋อได้ได้ได้จะห้ามกลับบ้านนะ
คนละสองลูก
แล้วประตูอ่ะประตูอ่ะ
ประตูก็มายิงกับคนชนะด้วย
โอ้เต็มแรงได้ปะเต็มข้อได้นะ
ได้เลย
โอ้ไม่รู้แล้วแต่
แรงมีข้อ
เอามาดิ
อ่ะ ทีมไหนจะเริ่มก่อน
ทีมให้น้องทีมน้องเริ่มก่อนเลย
ให้ให้
ให้น้องก่อนโอเค
ให้เด็กสมอนตอนเริ่มก่อน
ให้ยังให้ยังเติร์ก
เด็กสมอนตอน
เด็กเด็ก
เหมือนดู YouTube มาเยอะ อายุ
เป็นคนแรกนะ อ่ะ
พี่ยูเตรียมเสียกาแฟเลยนะ
เอาเบอร์ไหนครับ เบอร์หนึ่งถึงสิบ
เบอร์สอง
เบอร์สอง
เตะไม่เป็นด้วย
ห้ามเกี่ยงห้ามเกี่ยงห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
โอเค
ทีมเรานี่หว่า
เฮ้ยเอาอย่างนี้
ยังยิงยากเลยขอมึงรู้บ้างไหมวะ
ยิงกี่ลูกยิงกี่ลูก
ไปบอกหมอเช็คเช็ค
เอาไหม เอาคนนี้ก่อนไอไอไปก่อนไปไอฟิวฟิวไป
เช็คน่องเลยเมื่อกี้เจ็บแน่นอน พอดูก่อน
มาฟิว
ฟิวเอาเบอร์ไหนครับหนึ่งถึงสิบ
เบอร์หกครับ แล้วเนี่ย ท่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็หากันหมดหรอก ซ้ายขวาก็ได้ใช่ป่ะ
เฮ้ยเท้าอะไรอ่ะเฮ้ย
คิดว่าผมอายคนอื่นเขาบ้างปะ
เออเอาดิ เตรียมตัวเสียกาแฟ ท่าอะไรวะ
ยังอ่ะ
เอายัง
คือเกาละน้องสอน
เยอะน้องอีกเยอะ
เฮียนกกระยางเฉย
คนต่อไปครับเอาเบอร์อะไรครับ
เบอร์ห้าก็ได้
เบอร์ห้า
โอ้
แดง
ย
มาทางด้านวันเดอร์แดง
ยิงไงครับเนี่
มาทางด้านวันเดอร์แดง
ย ยากอะ
ต่อไปเตี้ยนะครับเอาเบอร์ไหนครับ
เอาเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
โอ้โห โอ้โห
โอเค ไอ้ขอนยืนนิ่งแล้วว่ะ
ไอ้ขอนงงแล้วนะ
ไอ้ขอนงงแล้ว
เฮ้ยไปดิไป
เอาเอาเบอร์อะไร
เอาแปดครับ
อ่า สบายละ สบายอย่างนี้สบาย
เก้าเล็กสวย ตาสวยด้วย โอ้ชิวอย่างนี้ชิวยังไงก็เข้าจริงๆนับแต้มรอไว้เลย จริงชิว ไป
เล่นเยอะเลย
เหลือเบอร์อะไรมั่งครับ
เหลือ จากหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
ยากปะ การนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เคยทำด้วย
ตอนนี้ลำหนักอยู่แล้ว ไม่ได้มือไม่เหมือน
กูชิปอะไรของกูวะ
ทำได้ไหม
แชมป์เพื่อแชมป์เพื่อแชมป์ยังไม่ได้เลือกท่าเลยเอาบอลมาวางแล้ว
ผมก็ต้องตั้งก่อนไง
เอาเบอร์ไหนครับหนึ่งสามสี่
เอา
เข้าอยู่แล้วดูหน้า
เอาสี่ครับ
ไม่บอกเอาเจเบนเบน
ไม่ได้ถอยหลังไง รองเท้าไม่รู้ไม่ใช่เท้าหลังมันเท้าหลังไม่ได้ถอยใช่ป่ะ เท้าหลังยังไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฟาวฟาวท่าไม่เหมือน
ใส่ซะแน่นเลย
เอาเสมอไป
เสมอเสมอท่าไม่เหมือน
เหลือสองท่านะหนึ่งกับสามเอง
ครับ อ๋อถ้าเองเอาพี่ไม่ได้เลือกดิท่านั้นอ่ะมันจะเลือกยังไงล่ะมันก็ต้องเลือกกันสองคนดิเอาเองเลือกอะไรอ่ะ พี่จะได้เลือกต่อเลย
เอาเรื่องหนึ่ง
อ๋อแล้วพี่จะได้เลือกไงนะพี่ก็ไม่ได้เลือกอีกกันดิท่านั้น
ไม่จบแล้ว
พี่เลือกก่อนเลย
ถ้าพี่เลือกเองก็ไม่ได้เลือกอีก โอเคโอเคเบอร์สาม
เดี๋ยวเบอร์หนึ่งครับเอาเบอร์หนึ่ง
สบาย
ได้เลยเยอะ มีเนื้อตัว เดี๋ยวดิเป่ายังลูกพี่เอายังอ่ะ เป่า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  ไม่เป่าเป่า แพ้เลยเป่าแล้วไม่มี เป่าแล้วก่อนไม่มีเสียงลูกพี่ เป่าไม่เหลืองนะไม่เหลือง
เบอร์สามต้องเนียนหน่อย
เดี๋ยวสบาย
ภาพช้า
เบอร์สอง
เขาผมเขาผมเลือกเบอร์ห้าให้เขาเตะ
ให้โอเค
เอา
เอาเลือกคนด้วย ให้ใครนะ
เลือกใครพี่ พี่วินเขาเลือกพี่อ่ะ
เฮ้ยอะไร
วินรู้ท่าเหรอหรือ
โอ้ไม่ต้องดูแล้วพี่
อ๋อรู้นะ
ได้ท่าเดิม พี่ลูกบิดด้วยลูกบิด
ฝั่งนู้นเราเลือกเบอร์อะไร
เบอร์ห้าครับพี่เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ให้ใครยิง
พี่โยพี่โยพี่โย
อะไรกันน่าจะน่าจะถนัด
โอ้โหเฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ โอ้โหพี่แฮกยิงก็ดีเลยดูแล้วต่อไปโดน
มั่นใจ
มีตั้งเยอะทำไมไม่เลือกวะ
มั่นใจปะ มั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกหากิน
จะเอารองเท้าหลุดเหรอ
เบอร์เจ็ด
ให้ใครครับ
ให้ให้ให้เบนซ์
อ่ะดูกันเบนซ์
ได้อยู่ ได้อยู่พี่ได้อยู่
ชายเหมือนนะ
แล้วมันก้าวเท้าซ้ายก่อน
ทีนี้เอาลูกไหนให้ใคร
เบอร์สามก็ได้พี่ เอาพี่ฟิวก็ได้พี่
อ่าพี่เกล
ยิงยิงเข้าไม่ได้กลับบ้านนะ
เสียน้องมันมันนึงไปแล้วฟิว
ใช่พี่
มั่นใจไหม
มั่นใจ มั่นใจดิ
กาแฟ
ผิดแล้ว
ผิดหรอ
ไม่บอกก็ลบคะแนนดิ ไปดูจริงไหมเนี่ย ไปหนองบัวอย่างเงี้ย เอ๊ะใช่ยิงก่อนเพื่อน
ต่อไปคือ
ทางไม่ถนัด แล้วก็ไม่ถนัด
เซฟอ่ะ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจด้วย กูอะไรอย่างชอบ เอ้า
เอาเลย
อันนี้คือ ไขว้ข้างถนัด
ไม่ยอมเลิกเลยไปไม่เป็นไอ้เรื่องไขว้เลยนะ
ไขว้วะ โอ้ยพี่เจ เจเร็วจะกลับบ้าน
มึงไม่ไปอ่ะทีเนี้ย
รอบสามแล้ว
สิบไม่ได้ไม่หรอก
ไม่เซฟฝาท่าโคตรจ้าอะไร
มีสิทธิ์ชนะแล้วท่าอย่างเงี้ยกูเลสมากูเลสมา
เฮ้ย มั่นใจปะเนี่ย โอ้ย
สุดท้ายนะครับ ทีมแบงคอกนักบอลทุกคนมันเก่งกันเก่งกันทุกคนครับจนตัดสินกันไม่ได้เสมอกันทั้งสองทีม ก็มาตัดสินด้วยการยิงจุดยิงชนคาน ยิงชนคานใครยิงชนคานก่อน ชนะ
เอาเลย
เจ๊ไปจะได้เลิกเลิก แรง
เอายัง
เอาเลย
ไป ไป
ไปโทษไอ้เบนซ์เลยมันยิงไม่โดนเอง
ไอ้พวกเด็ก
อย่างนี้นะ
คนละห้าใบ
โอ้ยอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย
เดี๋ยวเกียวบอกไปต้นคลิปแล้ว
อย่ามองดิมันหลบไป
โอเค
ก็เป็นทีมผมนะครับที่เอาชนะไปครับ ฝากติดตามรายการ True BUFC ด้วยครับ สวัสดีครับ